ในคฤหาสน์หลังใหญ่ทรงปัญญาที่ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางย่านขุนนางเก่า บรรยากาศภายในบ้านเต็มไปด้วยความเงียบสงบที่น่าอึดอัด จนกระทั่งเสียงร้องไห้จ้าของเด็กชายคนหนึ่งดังขึ้น ทำลายความสงัดนั้นลงอย่างสิ้นเชิง เจ้าสัวบุญส่งและคุณหญิงจำเนียน รีบวิ่งถลาลงมาจากชั้นบนด้วยความตระหนก ราวกับว่าเสียงร้องนั้นคือสัญญาณเตือนภัยร้ายแรง ทั้งคู่มีลูกยากและเฝ้ารอคอยมานานนับสิบปี จนกระทั่งโชติเกิดมาในวันที่ทั้งคู่เริ่มถอดใจ โชติจึงไม่ใช่แค่ลูก แต่คือเทวดาตัวน้อยที่มาโปรดครอบครัวนี้ ที่กลางห้องรับแขก โชติในวัยเจ็ดขวบ ยืนร้องไห้แผดเสียงอยู่ข้างๆซากปรักหักพังของแจกันลายครามสมัยราชวงศ์หมิง ที่แตกกระจายเต็มพื้น นางสายคนรับใช้เก่าแก่ยืนหน้าซีดตัวสั่นอยู่ใกล้ๆ โชติลูกแม่ เป็นอะไรหรือเปล่าลูก เจ็บตรงไหนไหม คุณหญิงจำเนียนปราดเข้าไปอุ้มลูกชายขึ้นมาสำรวจตามร่างกายด้วยความเป็นห่วง โดยไม่สนเศษกระเบื้องล้ำค่าที่กลายเป็นขยะ ฮือ คุณแม่ครับ โชติโชติแค่จะจับมันดู แต่มันตกลงมาเอง โชติสะอื้นฮัก พลางชี้ไปที่เศษแจกัน ตายแล้ว แจกันใบนี้ฉันกำชับนักหนาว่าให้เช็ดถูระวังระวัง คุณหญิงจำเนียนหันไปถลึงตาใส่นางสาย สาย หล่อนวางแจกันยังไงให้มันหมิ่นเหม่จนคุณหนูเข้าไปแตะโดนฮะ ถ้าเศษกระเบื้องบาดมือลูกฉันขึ้นมา หล่อนจะมีปัญญาชดใช้ไหมทท่านขา แต่นางสายวางไว้กลางโต๊ะมั่นคงแล้วนะเจ้าคะ คุณหนูท่านปีนขึ้นไป หยุดเถียงเดี๋ยวนี้ เจ้าสัวบุญส่งตวาดซ้ำ เมียฉันพูดก็ถูกแล้ว ถ้าแกวางให้ดี เด็กที่ไหนจะทำแตกได้ โชติเขายังเด็ก เขาจะไปรู้เรื่องอะไร แกนั่นแหละที่สะเพร่า ไป ไปเก็บริบซะ แล้วอย่าให้ฉันเห็นว่าแกมาทำหน้ามุ่ยใส่ลูกฉันอีก โชติที่ซบหน้าอยู่กับไหล่แม่ แอบเหลือบตามองนางสายด้วยสายตาผู้ชนะ เขาหยุดร้องไห้ทันทีที่รู้ว่าไม่มีใครตำหนิเขา แถมยังมีแพะรับบาปมารองรับความผิดให้เสร็จสรรพ เย็นวันนั้นความวุ่นวายระลอกใหม่เกิดขึ้น เมื่อคุณหลวงวิจารณ์ ญาติผู้ใหญ่ที่มีศักดิ์เป็นพี่ชายของเจ้าสัวบุญส่งแวะมาเยี่ยมที่บ้าน ท่านเป็นผู้พิพากษาเก่าที่มีระเบียบวินัยเคร่งครัด เมื่อเดินเข้ามาเห็นโชติกำลังอาละวาดขว้างปาข้าวของเพียงเพราะอยากได้หุ่นยนต์สังกะสีไขลานแบบที่เห็นเพื่อนที่โรงเรียนมี ท่านจึงนั่งลงและมองดูด้วยความไม่สบายใจ เจ้าสัว ผมว่าคุณตามใจตาโชติเกินไปแล้วนะ คุณหลวงวิจารณ์เอ่ยขึ้นขณะจิบน้ำชา ตามใจอะไรกันพี่หลวง ลูกคนเดียว ผมมีสมบัติกินไปสิบชาติก็ไม่หมด จะให้ลูกลำบากไปทำไม เจ้าสัวบุญส่งตอบพลางหัวเราะ ในขณะนั้นเอง โชติก็วิ่งเข้ามาดึงแขนพ่อ คุณพ่อครับ โชติจะเอาหุ่นยนต์แบบไอ้ก้อง มันขี้อวด มันบอกว่าโชติไม่มีปัญญาซื้อ โชติจะเอาเดี๋ยวนี้ ได้ได้ลูก เดี๋ยวพ่อให้คนขับรถออกไปหาซื้อมาให้ เจ้าสัวตบหลังลูกชายเบาๆ ไม่เอาตัวเดียว โชติจะเอาทุกสี ทุกแบบที่มีในร้าน โชติจะเอาไปอวดมันคืน เด็กชายสั่งเสียงแข็ง ได้เลยลูกรัก เดี๋ยวพ่อจะเหมามาทั้งร้านเลยดีไหม เจ้าสัวยิ้มละไม คุณหลวงวิจารณ์วางถ้วยน้ำชาลงกระแทกโต๊ะดังปึก จนทุกคนหันมามอง เจ้าสัว จำเนียน ฟังฉันนะ การที่พวกคุณทำแบบนี้ไม่ใช่การรักลูก แต่มันคือการรังแกเด็ก เด็กต้องรู้จักคำว่าไม่ได้ และรู้จักรอคอยบ้าง ถ้าพวกคุณให้ทุกอย่างเพียงเพราะเขาร้องไห้ ต่อไปเขาจะกลายเป็นคนที่แก้ปัญหาด้วยการโวยวาย และไม่เห็นคุณค่าของหยาดเหงื่อแรงงาน คุณหญิงจำเนียนสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีเธอวางพัดในมือลงแล้วเชิดหน้าขึ้น คุณพี่หลวงคะ ดิฉันขอบพระคุณที่เป็นห่วง แต่ดิฉันเลี้ยงโชติมากับมือ ดิฉันรู้ดีว่าลูกดิฉันเป็นคนยังไง โชติเขาก็แค่เด็กมีปมด้อยที่เพื่อนล้อ เราเป็นพ่อแม่มีกำลังทรัพย์พอ ก็ควรจะเติมเต็มให้เขาไม่ใช่หรือคะ เติมเต็มหรือล้นจนท่วมแหละจำเนียน คุณหลวงถามกลับเสียงเรียบ วินัยเป็นรากฐานของมนุษย์ ถ้าไม่สอนให้เขารู้จักผิดชอบชั่วดีตั้งแต่วันนี้ วันหน้าสังคมเขาจะเป็นคนสอนเขาเอง แล้ววันนั้นสังคมเขาไม่ใจดีเหมือนพ่อแม่หรอกนะ พี่หลวงพูดเหมือนแช่งลูกผม เจ้าสัวบุญส่งเริ่มมีอารมณ์โกรธ ผมหาเงินมาแทบตาย ก็เพื่อให้ลูกได้อยู่อย่างราชา ไม่ต้องไปก้มหัวให้ใคร ไม่ต้องไปลำบากเหมือนตอนผมสร้างตัว ใครจะสอนยังไงผมไม่สน แต่ในบ้านหลังนี้ ลูกฉัน ฉันเลี้ยงเองได้ บทสนทนาจบลงด้วยความตึงเครียด คุณหลวงวิจารณ์ส่านหน้าและขอตัวลากลับด้วยความเวทนา ทิ้งให้สามพ่อแม่ลูกอยู่ในโลกที่พวกเขาสร้างขึ้นเอง โลกที่โชติเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ในคืนนั้น เจ้าสัวบุญส่งสั่งให้คนขับรถออกไปกวานซื้อหุ่นยนต์สังกะสีจากทุกห้างสรรพสินค้าเท่าที่จะหาได้ มาวางกองพะเนินอยู่ในห้องนอนของโชติ โชติหัวเราะร่าอย่างมีความสุข ขณะรื้อกล่องของเล่นทิ้งกระจัดกระจาย โดยมีแม่คอยป้อนขนมถึงปาก และพ่อคอยนั่งเชียร์อยู่ข้างๆ เห็นไหมโชติลูกอยากได้อะไร พ่อหามาให้ได้หมด เจ้าสัวบอกลูกชาย แล้วถ้าโชติอยากได้สิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ล่ะครับ โชติถามเล่นๆตามประสาเด็ก ไม่มีอะไรที่เงินพ่อซื้อไม่ได้ลูก เจ้าสัวตอบด้วยความมั่นใจผิดๆ และใครมาทำให้ลูกไม่พอใจ ลูกบอกพ่อ พ่อจะจัดการให้มันหายไปจากหน้าลูกเอง คุณหญิงจำเนียนกอดลูกชายไว้แน่น แม่จะปกป้องโชติเองลูก ใครจะว่าโชติยังไงไม่ต้องไปฟัง แม่ไม่มีวันยอมให้ใครมาแตะต้องยอดดวงใจของแม่แม้แต่ปลายเล็บ ภาพที่เห็นอาจดูเหมือนครอบครัวที่อบอุ่นและรักกันปานจะแหกท้อง แต่ในมุมมืดของห้องนั้น แสงไฟสลัวสะท้อนให้เห็นเงาของความล้มเหลวที่กำลังก่อตัวขึ้นทีละน้อย โชติไม่ได้เรียนรู้การขอบคุณ ไม่ได้เรียนรู้การแบ่งปัน และที่ร้ายที่สุด เขาไม่ได้เรียนรู้ว่าความผิดพลาดคืออะไร เพราะในสายตาของพ่อแม่เขา คือผู้ที่ไม่เคยทำผิดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ยอดดวงใจในไข่ในหินใบนี้กำลังถูกบ่มเพาะด้วยความรักที่ผิดเพี้ยน รอวันที่จะก้าวออกจากเปลือก มาเผชิญโลกกว้างด้วยปีกที่อ่อนแรงเกินกว่าจะบินได้ด้วยตัวเอง
กาลเวลาหมุนผ่านไปอย่างรวดเร็ว จากเด็กชายโชติผู้เอาแต่ใจ เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มรูปงามนามว่าโชติในวัย สิบเก้า ปี ทว่าความสง่างามภายนอกนั้นเป็นเพียงเปลือกที่ห่อหุ้มความกลวงเปล่าข้างในไว้ ชีวิตของโชติเปรียบเสมือนเรือที่ลอยอยู่บนมหาสมุทรแห่งความสบาย โดยมีพ่อแม่เป็นแรงลมที่คอยพัดพาไปในทิศทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอมา ที่ห้องโถงกว้างของคฤหาสน์เจ้าสัวบุญส่ง ในวัยที่ร่วงโรยลงไปมาก นั่งขยับแว่นสายตามองดูใบประกาศนียบัตรทองคำที่เพิ่งได้รับมาจากสถานศึกษาเอกชนชื่อดัง เขายิ้มกว้างอย่างภาคภูมิใจ แม้ลึกๆจะรู้ดีว่า ใบปริญญานี้แลกมาด้วยเงินบริจาคก้อนโต เพื่อสร้างอาคารสมุดใหม่ มากกว่าหยาดเหงื่อในการอ่านหนังสือของลูกชาย จำเนียน ดูสิ ลูกเราจบแล้วนะ ใครจะว่าตาโชติเหลวไหล พ่อจะเอาใบนี้ฟาดหน้ามันให้ดู เจ้าสัวเอ่ยด้วยเสียงแหบพร่า คุณหญิงจำเนียนที่นั่งนวดขาอยู่ใกล้ๆ ยิ้มรับ นั่นสิคะ ใครๆก็ว่าลูกเราเรียนไม่รอด ที่ไหนได้ โชติเขาแค่ฉลาดเกินครูสอน เลยเบื่อการเรียนต่างหาก ในขณะที่พ่อแม่กำลังชื่นชมความสำเร็จจอมปลอม โชติกลับเดินลงมาจากชั้นบนในชุดสูทเนื้อดี ราคาแพงระยับ กลิ่นน้ำหอมนำเข้าฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ เขาไม่ได้มองใบประกาศนียบัตรนั่นเลยแม้แต่น้อย คุณพ่อครับ โชติขอเงินสักสองแสนสิ คืนนี้เพื่อนๆนัดเลี้ยงฉลองเรียนจบที่คลับครับ โชติพูดพลางเช็คนาฬิกาข้อมือเรือนหรู สองแสนเลยเหรอลูก เมื่อวานเพิ่งเอาไปห้าหมื่นไม่ใช่หรือ เจ้าสัวถามอย่างเชิง แต่ไม่ได้มีท่าทีตำหนิ โถ คุณพ่อ เพื่อนโชติแต่ละคนลูกท่านหลานเธอทั้งนั้น จะให้โชติไปนั่งหน้าแห้งหาค่าเหล้ากับเขาได้ยังไง เสียชื่อลูกเจ้าสัวบุญส่งหมดสิครับ โชติทำหน้าบึ้งตึงสะบัดเสียงอย่างขัดใจ เอาเอาอย่างแง่นงอนไปเลยลูก พ่อให้ เงินทองหามาก็เพื่อลูกนั่นแหละ แต่อย่ากลับดึกนักนะ ช่วงนี้พ่อรู้สึกปวดหัวบ่อย อยากให้โชติอยู่คุยด้วยบ้าง ครับครับ เดี๋ยวโชติรีบกลับ เขาตอบส่งเดชขณะรับเช็คมาใส่กระเป๋า โดยไม่แม้แต่จะปรายตามองใบหน้าอิดโรยของพ่อ คืนนั้นที่คลับหรูใจกลางเมือง ท่ามกลางเสียงดนตรีอึกทึก และแสงไฟสลัว โชตินั่งอยู่ใจกลางวงล้อมของเพื่อนกิน ที่คอยประจบสอพลอ เพียงเพื่อหวังเงินในกระเป๋าของเขา บนโต๊ะเต็มไปด้วยเหล้าราคาแพงและการพนันวงเล็กๆ ที่จัดขึ้นในห้อง วี ไอ พี โชตินายมันใจถึงจริงๆว่ะ มื้อนี้จัดเต็มตลอด เพื่อนคนหนึ่งเอ่ยชมขณะรินเหล้าให้ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เอง เงินพ่อฉันใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอก โชติหัวเราะร่าด้วยความคึกคะนอง จากนั้นเขาก็เริ่มลงพนันด้วยเงินจำนวนมากอย่างไม่คิดหน้าคิดหลัง จนกระทั่งเกิดมีปากเสียงกับแขกโต๊ะข้างๆ เรื่องแย่งกันจีบหญิงสาวคนหนึ่ง มึงรู้ไหมว่ากูเป็นลูกใคร โชติตวาดลั่น พร้อมกับขว้างแก้วเหล้าใส่หน้าคู่กรณีจนเลือดอาบ ความวุ่นวายเกิดขึ้นทันที การตะลุมบอนเริ่มขึ้น โชติถูกชกหน้าจนล้มลง แต่เขากลับไม่ได้รู้สึกกลัว เพราะความลำโพงใจที่ถูกปลูกฝังมาบอกเขาว่า เขาคือผู้ชนะเสมอ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาที่สถานีตำรวจ เจ้าสัวบุญส่งต้องหอบสังขารในวัยชรามาที่โรงพักกลางดึก พร้อมกับทนายความและเงินปึกใหญ่ เจ้าหน้าที่ครับ เรื่องนี้ลูกผมคงไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นการเข้าใจผิดกัน เจ้าสัวเอ่ยพลางยื่นซองขาวให้ใต้โต๊ะ ส่วนคู่กรณีผมจะจ่ายค่าทำขวัญให้เท่าที่เขาต้องการ แลกกับการถอนแจ้งความและไม่เอาเรื่องลูกผม เมื่อเคลียร์ทุกอย่างจบ โชติเดินออกมาจากห้องสอบสวนโดยท่าทางยโส ไม่มีการสลดใจแม้แต่น้อย เขามองพ่อที่เดินกระโผกระเพเข้ามาหาด้วยสายตารำคาญ คุณพ่อมาช้าจังโชติ โชติหิวจะแย่แล้ว เนี่ยห้องขังก็แคบก็สกปรกที่สุด โชติบ่นอุบ โชติลูกรู้ไหมว่าพ่อต้องใช้เงินและเส้นสายขนาดไหนเพื่อช่วยลูกออกมา ลูกเกือบจะต้องติดคุกนะ ติดคุกเหรอฮึพ่อก็บอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง โชติย้อนถามอย่างย่ามใจ ในเมื่อพ่อจัดการได้ แล้วจะมาบ่นให้โชติรำคาญใจทำไมล่ะครับ คำพูดนั้นเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงหัวใจของเจ้าสัว ท่านมองลูกชายที่เดินหลิ่วไปขึ้นรถ โดยไม่หันมาประคองท่านแม้แต่นิดเดียว หลายเดือนต่อมา สุขภาพของเจ้าสัวและคุณหญิงจำเนียรทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว เจ้าสัวล้มป่วยด้วยโรคหัวใจ ส่วนคุณหญิงก็มีอาการอัมพฤกษ์อ่อนแรง ต้องนอนติดเตียง คฤหาสน์ที่รุ่งเรืองเริ่มดูเงียบเหงาและหม่นหมอง ในห้องนอนที่อบอวมไปด้วยยาลมยาหม่อง คุณหญิงจำเนียรเพรียกหาลูกชายด้วยเสียงแผ่วเบาว่า สาย ตาโชติล่ะ ไปตามตาโชติมาหาแม่ที แม่ปวดหัวเหลือเกิน นางสายที่บัดนี้กลายเป็นนางพยาบาลจำเป็นตอบด้วยน้ำตาคลอว่า คุณหนูออกไปข้างนอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะคุณหญิง เห็นบอกว่าจะไปล่องเรือกับเพื่อนหลายวัน แต่นี่พ่อเขาอาการหนักนะ คุณหญิงพึมพำน้ำตาไหลพราก โชติไม่รู้หรือไงว่าพ่อกับแม่ลำบาก ในขณะนั้นเอง โชติเดินพรวดพราดเข้ามาในห้อง ไม่ใช่เพื่อมาเยี่ยมไข้ แต่เพื่อมาหากุญแจเซฟ คุณแม่ครับ กุญแจอยู่ที่ไหน โชติรีบใช้เงิน เพื่อนรออยู่ที่ท่าเรือแล้ว โชติรื้อค้นตามลิ้นชักอย่างบ้าคลั่ง โดยไม่สนว่าแม่ที่นอนอยู่บนเตียงกำลังพยายามยื่นมือมาไขว่คว้าเขา โชติมาคุยกับแม่ก่อนลูก แม่คิดถึง อย่าเพิ่งมาคิดถึงตอนนี้ได้ไหมครับโชติโชติรีบ โชติตวาดใส่แม่ที่กำลังป่วย เงินในบัญชีโชติหมดแล้ว พ่อก็มัวแต่นอนพงาพงาบ ถามอะไรก็ไม่พูด โชติจะเอาเงิน แม่บอกที่ซ่อนกุญแจมาเดี๋ยวนี้ คุณหญิงจำเนียนมองลูกชายที่เธอเคยเรียกว่ายอดดวงใจ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความปวดร้าว เธอเพิ่งเข้าใจในวินาทีนั้นเองว่า ความรักที่เธอประโคมให้ลูกจนเกินพอดี ได้หล่อหลอมลูกให้กลายเป็นมนุษย์ที่ไร้หัวใจ โชติแม่ผิดเอง คุณหญิงสะอื้นเบาๆ แม่รังแกโชติจริงๆ อย่างที่พี่หลวงบอก พูดอะไรไร้สาระครับแม่ หาไม่เจอไม่เอาแล้วก็ได้ครับ โชติไปถอดสร้อยคอในห้องพระขายก็ได้ พูดจบโชติก็สะบัดหน้าเดินจากไป ทิ้งให้แม่นอนน้ำตาไหลนองหน้า และพ่อที่นอนหายใจรวยรินอยู่ในห้องถัดไปอีกเพียงไม่กี่ก้าว โชติขับรถสปอร์ตคันหรูออกไปจากบ้านด้วยความเร็วสูง มุ่งหน้าสู่ความรื่นเริงชั่วคราว โดยไม่เฉลียวใจเลยว่า นี่คือช่วงเวลาสุดท้ายที่เขาจะได้เสวยสุขบนกองเงินกองทองของพ่อแม่ และพายุใหญ่ที่ชื่อว่าความจริงกำลังตั้งเขาเตรียมจะถล่มชีวิตที่ไร้รากฐานของเขาให้ราบคาบในชั่วคราว
ท่ามกลางเสียงสวดอภิธรรมที่ดังระงมอยู่ในศาลาวัดหรูหรา โชติในชุดสูทสีดำสนิทนั่งอยู่หน้าหีบศพคู่ของเจ้าสัวบุญส่งและคุณหญิงจำเนียนที่เสียชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกัน ทว่าแววตาของเขาไม่ได้ฉายแววโศกเศร้าอย่างที่บุตรพึงมี เขากลับมองดูแขกเหรื่อที่มาร่วมงานด้วยความรู้สึกรำคาญใจ และเฝ้ารอให้พิธีกรรมเหล่านี้จบสิ้นลง เพื่อที่เขาจะได้จัดการกับมรดกมหาศาลที่ลอยมาตรงหน้า หลังงานศพไม่นาน โชติกลายเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ทุกอย่างเพียงผู้เดียว ความร่ำรวยที่ได้มาโดยไม่ต้องออกแรงทำให้เขายิ่งลำพองใจ เขาเริ่มใช้ชีวิตอย่างเศรษฐีใหม่ที่บ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิม โชติน้อยมันสุดยอดว่ะ พ่อแม่ทิ้งขุมทรัพย์ไว้ให้ขนาดนี้ นายไม่ต้องทำงานไปทั้งชาติยังได้เลย ชัย หนึ่งในกลุ่มเพื่อนกินเอ่ยขึ้นขณะจิบไวน์ราคาแพงในห้องรับแขกของโชติ ก็นั่นน่ะสิ แต่ฉันว่าโชติระดับนี้แล้ว น่าจะเอาเงินไปต่อเงินนะ เสี่ยวิชัยนักธุรกิจจอมกะล่อนที่แฝงตัวเข้ามาคบหาโชติเอ่ยสำทับ ฉันมีโปรเจกต์อสังหาริมทรัพย์แถวชายทะเล ลงทุนแค่นิดหน่อย กำไรมหาศาล นายแค่เซ็นชื่อกับลงเงิน ที่เหลือฉันจัดการให้เองหมด นายก็นั่งกินนอนกินรอรับเงินปันผลไป โชติที่ทำงานไม่เป็นและเกลียดการอ่านเอกสารยาวๆ ยิ้มกว้าง ยิงดีนะเสี่ย ผมเบื่อเหลือเกินที่ต้องเข้าไปดูโรงสีกับตึกแถวที่คุณพ่อทิ้งไว้ให้ มันทั้งร้อนทั้งสกปรก เสี่ยเอาไปจัดการเลยครับ ผมขอแค่มีเงินเข้าบัญชีทุกเดือนก็พอ ได้เลยเพื่อนรัก นายไว้ใจพวกเราได้ ชัยหัวเราะร่าพลางชนแก้ว นั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะ โชติโอนเงินก้อนใหญ่และจดจำนองที่ดินหลายแปลงไปลงทุนในสิ่งที่เขาไม่มีความรู้แม้แต่น้อย เขาไม่เคยเข้าไปตรวจสอบกิจการเดิมของพ่อแม่ โรงสีที่เคยรุ่งเรืองเริ่มขาดทุน เพราะผู้จัดการยักยอกเงิน เนื่องจากรู้ดีว่าเจ้าของใหม่ไม่เคยสนใจดูบัญชี หนึ่งปีผ่านไป พายุที่โชติไม่เคยคาดคิดก็มาเยือน เช้าวันหนึ่ง โชติสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเสียงอึกทึกที่หน้าบ้าน เขาเดินงัวเงียลงมาในชุดคลุมผ้าไหมราคาแพง แต่ต้องชะงักเมื่อเห็นกลุ่มคนในชุดเครื่องแบบพร้อมทนายความยืนอยู่หน้าประตู เกิดอะไรขึ้น ใครสั่งให้พวกแกเข้ามาในบ้านฉัน โชติตวาดลั่น สวัสดีครับคุณโชติผมเป็นตัวแทนจากธนาคาร ทนายความเอ่ยเสียงเรียบพลางยื่นเอกสารชุดหนึ่งให้ เนื่องจากโครงการที่คุณลงทุนกับบริษัทของเสี่ยวิชัย ถูกระบุเป็นโครงการฉ้อโกง และที่ดินมรดกที่คุณนำไปค้ำประกันไว้ บัดนี้ขาดส่งค่างวดมานานเกินกำหนด ทางธนาคารจึงจำเป็นต้องดำเนินการยึดทรัพย์สินทั้งหมด รวมถึงบ้านหลังนี้ด้วยครับ โชติหน้าซีดเผือด จะยึดได้ยังไง เสี่ยวิชัยบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี เสี่ยวิชัยถูกจับในข้อหาฉ้อโกงและหนีออกนอกประเทศไปแล้วครับคุณโชติคุณควรจะเช็คเอกสารที่เซ็นไปให้ดีกว่านี้ เพราะคุณเซ็นยินยอมรับผิดชอบหนี้สินทั้งหมดเพียงผู้เดียว โชติรู้สึกตัวลงนั่งกับพื้นเย็นเฉียบ เขาพยายามหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหาเพื่อนที่เคยสนิทที่สุด ฮัลโหลชัย ชัยช่วยฉันด้วย ธนาคารจะมายึดบ้านฉัน นายพอจะมีเงิน เฮ้ย โชติฉันขับรถอยู่ งานยุ่งมากเลยว่ะ ช่วงนี้ฉันก็กรอบเหมือนกัน ไว้ค่อยคุยกันนะ ติด สายถูกตัดทิ้งทันที เขากดหาเพื่อนคนอื่นๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่สิ่งที่ได้รับมีแต่ความว่างเปล่า หรือไม่ก็คำปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย เพื่อนที่เคยบอกว่าจะตายแทนเขาได้ บัดนี้หายไปราวกับธาตุอากาศ ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ โชติถูกไล่ออกจากคฤหาสน์ เขาเหลือเพียงเสื้อผ้าไม่กี่ชุด และเงินติดตัวเพียงเล็กน้อย เขาต้องมาอาศัยเช่าห้องแถวซอมซ่ออยู่ท้ายตลาด ซึ่งไม่มี air condition ไม่มีคนรับใช้ และไม่มีอาหารเลิศรสตั้งโต๊ะ วันแรกในห้องเช่า เขาเดินจ้องมองเตาแก๊สขนาดเล็ก และถุงข้าวสารด้วยสายตาว่างเปล่า ท้องของเขาเริ่มร้องประท้วงด้วยความหิว มัน มันต้องทำยังไงนะ เขากระซิบกับตัวเอง พยายามนึกถึงภาพนางสายที่เคยหุงข้าวให้กิน เขาเทข้าวสารลงในหม้อจนล้น แล้วใส่น้ำจนปริ่มขอบโดยไม่ซาวข้าว จากนั้นเขาก็พยายามเปิดเตาแก๊ส แต่เสียงแกรกแกรกของมันทำให้เขาตกใจจนกระโดดหนี โถเว้ย ทำไมมันยากขนาดนี้วะ เขาขว้างฝาหม้อลงพื้นด้วยความโมโห แต่น้ำตาก็เริ่มไหลออกมา แม่ครับ โชติหิว เขาเดินไปที่อ่างล้างหน้าเพื่อจะซักผ้าเช็ดหน้าที่สกปรก แต่เมื่อแช่ผ้าในน้ำแฟบ มือที่เคยนุ่มนิ่มเพราะไม่เคยหยิบจับงานหนักก็เริ่มแสบคันและแดงเถือก เขาขยี้ผ้าไม่เป็น เพียงแค่จุ่มไปจุ่มมาแล้วก็บิดจนผ้าเกือบขาด แต่รอยเปื้อนก็ยังคงอยู่ เขานั่งลงบนเตียงไม้แข็งๆ มองดูมือที่สั่นเครือของตัวเอง ความจริงที่แสนเจ็บปวดพุ่งชนกลางหัวใจ ลูกฉัน ฉันเลี้ยงเองได้ เสียงพ่อก้องอยู่ในหู แม่จะปกป้องโชติเอง ไม่ยอมให้โชติลำบาก เสียงแม่ตอกย้ำในใจ พ่อครับ แม่ครับ ที่พ่อแม่บอกว่าไม่อยากให้โชติลำบาก พ่อแม่รู้ไหมว่าตอนนี้โชติลำบากกว่าใครในโลก เพราะโชติทำอะไรไม่เป็นเลย แม้แต่จะเลี้ยงชีวิตตัวเองให้อยู่รอดไปวันๆ พ่อแม่รังแกโชติพ่อแม่ฆ่าโชติด้วยความรัก ในห้องเช่าที่มืดมิดและร้อนอบอ้าว โชติเริ่มตระหนักได้ว่า มรดกที่แท้จริงที่พ่อแม่ควรทิ้งไว้ ไม่ใช่เงินทองหรือที่ดิน แต่เป็นทักษะการเป็นมนุษย์ที่สามารถยืนหยัดได้ด้วยขาของตัวเอง ซึ่งเขาไม่เคยได้รับมันเลยแม้แต่เสี้ยวเดียว
สายฝนโปรยปรายลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตาในยามพลบค่ำ เงาร่างผอมโซของชายคนหนึ่ง เดินโซซัดโซเซไปตามตรอกแคบๆ เสื้อผ้าแบรนด์เนมตัวเก่าที่เคยหรูหรา บัดนี้ขาดวิ่นและเปรอะเปื้อนด้วยคราบโคลนจนจำสีเดิมไม่ได้ โชติในวัยที่ควรจะเป็นผู้นำครอบครัว กลับกลายเป็นเพียงคนพเนจรที่ไร้จุดหมาย เงินก้อนสุดท้ายหมดไปกับค่าเช่าห้องแถวที่เขาถูกขับออกมาเมื่อไม่กี่วันก่อน เพียงเพราะไม่มีปัญญาจ่ายค่าเช่าที่ค้างคา โชติเดินมาหยุดอยู่ที่ศาลาไม้เก่าๆของวัดแห่งหนึ่ง ร่างกายที่เคยได้รับการบำรุงด้วยอาหารเลิศรส สั่นสะท้านด้วยพิษไข้และความหิวโหย อ้าวพ่อหนุ่มมานอนอะไรตรงนี้ล่ะ เสียงแหบพร่าของหลวงตาที่เพิ่งเดินกลับจากกิจนิมนต์เอ่ยขึ้น ท่านหยุดมองชายหนุ่มด้วยความสงสาร โชติเงยหน้าที่ซีดเซียวขึ้นมอง หลวงตาครับ ผม ผมขออาศัยนอนที่นี่สักคืนได้ไหมครับ ผมไม่มีที่ไปแล้วจริงๆ ได้สิ วัดเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกเสมอนั่นแหละ หลวงตากล่าวพลางชี้ไปที่โรงครัว ไปหาข้าวก้นบาตรกินเสียก่อนเถอะ แล้วพรุ่งนี้ถ้าพอมีแรงก็ช่วยพวกเด็กวัดขัดห้องน้ำหรือกวาดลานวัดเสียหน่อย ถือว่าเป็นการทำบุญแลกที่พัก
คำว่า ขัดห้องน้ำทำให้โชติชะงักครู่หนึ่ง ความทะนงตนที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดขัดขืนอยู่ในใจ แต่หลวงตาครับ ผมไม่เคยทำงานพวกนั้น ผม ผมทำไม่เป็น หลวงตาถอนหายใจยาว ไม่มีใครเกิดมาแล้วทำเป็นหรอกพ่อหนุ่ม มีแต่คนที่ไม่ยอมทำเท่านั้นแหละ ถ้าอยากรอดก็ต้องหัดเสียตั้งแต่วันนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น โชติพยายามจะจับไม้กวาดทางมะพร้าวเพื่อกวาดลานวัดตามคำสั่ง ทว่าเพียงไม่ถึงสิบนาที มือของเขาก็เริ่มพองแดงและสั่นเทา ลมหายใจหอบถี่จนหน้ามืด เขาพิงหลังกับต้นโพใหญ่ พลางก้มมองดูฝ่ามือของตัวเองที่ครั้งหนึ่ง เคยนุ่มนิ่มจากการดูแลของคุณหญิงจำเนียน แค่กวาดพื้น ทำไมมันยากขนาดนี้ เขากระซิบด้วยน้ำเสียงสมเพชตัวเอง ทำไมคนอื่นเขาทำกันสบายๆ แต่ทำไมเราถึงทำไม่ได้ ก็เพราะแกมันหยิบยงในละไอ้หนุ่ม กวาดพื้นแค่นี้ยังบ่น แล้วจะไปทำมาหากินอะไรได้ พ่อแม่แกคงเลี้ยงมาดีเกินไปละสิ ถึงได้กลายเป็นคนพิการใจแบบนี้ โชติไม่ได้เถียงลุงมั่นเหมือนที่เคยเถียงคุณหลวงวิจารณ์ในอดีต เขานิ่งเงียบพลางนึกถึงคำพูดของแม่ โชติไม่ต้องทำหรอกลูก งานพวกนี้มันงานขี้ข้า แม่ไม่อยากให้มือลูกต้องสากเดี๋ยวเสียราศี และคำของพ่อ ลูกพ่อมีหน้าที่ใช้เงินและเสวยสุขก็คอ เรื่องเหนื่อยๆให้คนอื่นเขาทำ เขานั่งลงบนรากไม้ใหญ่ น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนมือที่พองแดง ความรักของพ่อกับแม่ มันไม่ใช่เกราะคุ้มกัน แต่มันคือกรงขังที่ขังโชติไว้ในความอ่อนแอ พ่อแม่ไม่ได้สร้างโชติให้เป็นคน แต่สร้างโชติให้เป็นตุ๊กตาที่รอวันพังเมื่อไม่มีคนประคอง ความอดทนของโชติมีขีดจำกัด เขาทำงานที่วัดได้เพียงสามวันก็แอบหนีออกมาเพราะทนความลำบากและคำเหน็บแนมไม่ไหว เขาพยายามไปสมัครงานเป็นกรรมกรก่อสร้าง แต่เพียงแค่ยกปูนถุงแรกเขาก็ล้มฟุ้งซ่านจนหัวหน้าคนงานไล่ออกอย่างไม่ใยดี ไปซะไอ้หนุ่ม รูปร่างสำอางอย่างแก ไปเป็นคุณหนูในคฤหาสน์นุ่น ที่นี่ต้องการคนทำงาน ไม่ใช่ต้องการตัวถ่วง โชติเดินสมสารไปตามถนน เป้าหมายสุดท้ายของเขาคือสุสานที่ตั้งอยู่ชานเมือง ที่ซึ่งร่างของพ่อและแม่ของเขาถูกฝังอยู่คู่กัน เขายืนอยู่หน้าป้ายหินอ่อนประดับทองที่บัดนี้เริ่มมีคราบตะไคร่น้ำเกาะกลุ่ม เขาซบหน้าลงกับแท่นหินที่เย็นเยียบ ปล่อยโฮออกมาอย่างสุดกลั้น เป็นเสียงร้องไห้ที่เต็มไปด้วยความคับแค้น และความรักที่ปนกันไป พ่อครับ แม่ครับ โชติมาหาแล้ว เขาสะอึกจนตัวโยน พ่อแม่เห็นโชติในสภาพนี้ไหม พ่อแม่เคยบอกว่ารักโชติที่สุดในโลก แต่ความรักนั้นแหละที่ฆ่าโชติให้ตายทั้งเป็น เขาลูบคลำชื่อของเจ้าสัวบุญส่งและคุณหญิงจำเนียนด้วยมือที่สั่นเทา ทำไมพ่อแม่ไม่เคยตีโชติเวลาโชติทำผิด ทำไมไม่เคยสอนให้โชติรู้จักความลำบาก ทำไมถึงยอมให้โชติเห็นแก่ตัวจนเป็นนิสัย โชติตะโกนใส่ป้ายหิน ตอนนี้โชติทำอะไรไม่เป็นเลย หุงข้าวไม่เป็น ทำงานไม่ได้ อดทนกับใครก็ไม่ไหว เพื่อนที่พ่อแม่บอกว่าเงินจะซื้อใจพวกเขาได้ บัดนี้ไม่มีใครเหลียวแลโชติสักคน เขานึกถึงคำพูดสุดท้ายของคุณหลวงวิจารณ์ที่เคยเตือนไว้ในวันที่เขาทำแจกันแตกว่า วันหน้าสังคมจะเป็นคนสอนเขาเอง และวันนั้นสังคมเขาไม่ใจดีเหมือนพ่อแม่หรอกนะ มันจริงครับลุง สังคมมันใจร้ายเหลือเกิน โชติทรุดตัวลงนอนคุดคู้หน้าหลุมศพเครช พ่อแม่รังแกฉัน พ่อแม่รังแกโชติจริงๆ รังแกด้วยความใจดีที่ไร้ขอบเขต รังแกด้วยการไม่ยอมสอนให้โชติเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ เสียงสะอึกของเขาค่อยๆเงียบลง ท่ามกลางบรรยากาศวังเวงของสุสาน ลมหนาวพัดผ่านร่างที่ผอมโซจนสั่นรัว โชติหลับตาลงด้วยความเหนื่อยล้าอย่างถึงที่สุด ในความฝัน เขาเห็นตัวเองเป็นเด็กชายตัวน้อยที่กำลังเอื้อมมือจะไปเก็บเศษแจกันที่แตก แต่แม่ก็วิ่งเข้ามาห้ามแล้วไล่เขาไปเล่นที่อื่นเหมือนเดิม เขาอยากจะตะโกนบอกแม่ในฝันว่า แม่ครับ ปล่อยให้โชติเก็บเถอะ ให้โชติรู้เถอะว่ามันบาดมือยังไง ให้โชติรับผิดชอบสิ่งที่ทำแตกเองเถอะแม่ ก่อนที่ชีวิตของโชติจะแตกสลายจนไม่มีใครเก็บกู้ได้แบบนี้ แต่ในโลกความจริงไม่มีเสียงตอบรับจากหลุมศพ มีเพียงเสียงลมเหวียดหวิวที่ตอกย้ำบทเรียนที่แลกมาด้วยทั้งชีวิต ซึ่งมันสายเกินไปแล้ว